วันนี้มาพบกับลาวพัฒนานะครับ ศุกร์ที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เมื่อวันพุธที่ยี่สิบแปดนี้ก็ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าเลย ก็ถือว่ามันเป็นสถิติคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์ มันมีเข้ามีหลุดเป็นของทั่วไป เรามาตามนี้กันใหม่นะครับ สองตัวกับล่างบนก็จะมีหนึ่ง สอง สอง ห้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า แปด เก้า สอง เจ็ด มีระวังเบิ้ลก็มีหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สามตัวก็จะมีหนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สี่ตัวก็มีหนึ่ง เก้า สอง ห้า เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง ลองเอาจับจับกันดูนะครับ หรือถ้าไม่ชอบอย่างที่ผมบอกดูในตารางก็ได้ มีเข้ามีเป็นของทั่วไป เราไม่สามารถรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นผลคำนวณจากทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะครับ มาลุ้นกันวันนี้สองทุ่มครึ่ง แล้วรัฐบาลไทยที่ผมลงไปในคลิปก่อนแล้วก็ลองไปดูกันนะครับ มาดูผลกันวันนี้ตอนบ่าย ฝากไปด้วยนะครับ ชอบก็ตามนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ มันเป็นทางสถิติคำนวณคณิตศาสตร์ มีเข้ามีหลุดของทั่วไป แต่ส่วนมากมันก็จะเข้าอยู่นะครับ